แหมเด็กเดี๋ยวนี้สูงกันจริงๆ
ฮูลาฮูป ฮูลาฮูปเล่นยากนะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีแบบเป็นฮูลาฮูปน้ำด้วยคือเอาน้ำไปอยู่ในฮูลาฮูปนะฮะ
แล้วจะไม่แตกเหรอคะ
ไม่แตกครับ
นึกว่าแต่เป็นเด็กเด้งๆแล้วก็ตกลงไปที่พื้นแบบนี้
ไม่แตกครับ
เป็นพลาสติก
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับยางฮะอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่ง
เป็นยางแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน
ใช่ฮะอันนั้นจะเล่นง่ายกว่าอันนิดนึงอันนี้จะแบบต้องแบบ expert หน่อยนะฮะ
จ้ะ
โอเคครับผมมาถึงหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข11นะครับเด็กหญิงยานิสาเจริญดีน้องฟ้าใสอายุ4ขวบครับ
คนนี้มากกว่าเดิมหน่อย
ยังไงฮะมากกว่าเดิมที่ว่า
มาทั้งร้องเพลงมาทั้งเต้นเลยนะคะคนนี้
โอ้ทั้งร้องทั้งเต้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะน้องฟ้าใสเนี่ยอายุแค่4 ปีเท่านั้นเองนะคะ
อยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องจะร้องเพลงอะไรเนาะแล้วก็จะเต้นแบบไหน
น้อง บอกว่าพร้อมมากแล้วพี่ช่วยเข้าไปเก็บตัวเองไว้ข้างๆเวทีหนูอยากออกมาเต้นมาก
พร้อมมากแล้วเหรอ โอเคฮะ งั้นเชิญพบกับน้องฟ้าใสหมายเลข11กันเลยครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้น้องฟ้าใสด้วย
เห็นแล้วนึกถึงสมัยเราเด็กๆนะย้อนไปประมาณ20 ปีที่แล้ว
โอ้โหนานไปไหมฮะส วัสดีครับน้องฟ้าใส สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยานิสาเจริญดี ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใสค่ะ
นี่น้องฟ้าใสตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
โอ้โห สุดยอดไม่ตื่นเต้นเลยวันนี้สนุกไหมฮะน้องฟ้าใสครับ
สนุกค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
อยากจะพักหรือยังครับ
ยังค่ะ
โอ
เพ้ลงนี้ใครเป็นคนเลือกคะ
มามาค่ะ
นี่พริกขี้หนูปานัเชียปานัเชียแน่ารักมากเลยคือการเต้นการร้องเนี่ยนะสำหรับน้องๆเนี่ยโอ้โหอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องง่ายแต่จริงๆแล้วสำหรับวัยนี้เนี่ยโอ้มันค่อนข้างยากเลยนะฮะ
พี่คะหนูมีคำตอบมาถามค่ะ
ครับผม เดี๋ยวนะ
มีคำถามมาให้ตอบ
คำตอบมาถาม <laughs> คำถามเลยฮะมาไหนลองแค่โอ้พี่ชอบตอบคำถามมากเลยเอามาเลยฮะฟ้าใส
1 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่คะ
1 บวก 2ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
1 บวก 2แล้วเท่าไหร่1 1 2 3สิครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ เท่ากับ We Love Friday ค่ะ We Love Friday ค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้น้องฟ้าใสด้วยฮะ We Love Friday
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปพักด้านหลังเวทีนะครับน้องฟ้าใสฮะโอ้โห เตรียมคำตอบมาถามด้วยนะเนี่ย
เรียกได้ว่าเดี๋ยวพี่โต